อ่าหกหมื่นสองครับโอเคครับใช้ได้อยู่
And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
มาครับตอนนี้เราจะมาเล่นให้ได้หกหมื่นกันนะครับผมก็ โอเคมาได้ทิ้งไว้อยู่สักพักหนึ่งโอเคครับไม่เป็นไรนะ มาครับเล่นไปก่อนนะเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนใจที่เล่นไปก่อนนะครับ เล่นไปก่อนนะครับอันนี้จะเล่นไปก่อนนะจะดูว่ามันถึงหกหมื่นไหม นะครับเราก็จะบอก combo ในนี้นะก็ไม่ต้องบอก combo แหละนะครับก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ combo มัน เมื่อกี้พลาดลืมลงหลุมหนึ่งหลุมครับจบเลย อ่านี่ได้อยู่ได้อยู่ ดูซี่ดูซี่จะถึงหกหมื่นหรือเปล่า ของน้องดีครับดีดี เอ้าโบนัสไทม์ไม่ได้ก่อนนะครับผมเสียดาย มาได้โบนัสหมีพอดีครับนี่ โอเคครับก็พอใช้ได้อยู่ อืม พอใช้ได้พอใช้ได้อยู่ หมื่นหกครับหมื่นหก แล้วนามีหลุมโอเคครับสองหมื่นนะครับพอดี ไปไปเลย ครับพอดี นะครับผมก็ ตอนนี้น่าจะได้หกหมื่นขึ้นนะครับตอนนี้ อ่าครับดูครับดูแล้วกันดูดีๆแล้วกัน ชีสเค้กไม่ออกเลยแย่ นี่ มาออกตอนกูจะตาย เอ๊ะนี่ อ่าหกหมื่นสองครับ โอเคครับ ใช้ได้อยู่ ก็ไม่สายฟ้าแมวแมวแมว อ่าครับ ก็ได้หกหมื่นนะครับ อี พี นี้นะครับ อ่าให้ดูอีกตาหนึ่งนะครับ อ่าครับ กด booster เลยสองเท่าครับผม เราอัพอัพอัพคุกกี้แป๊บหนึ่งนะครับผม อ่านะครับผมนี่ก็ booster ถ้าอื่นไม่ต้องใช้ครับผมใช้แค่นี้ ไม่ไม่ต้องกดซื้อครับ วิ่งไปเลยครับผม จังหวะนี้วิ่งไปเลยครับ อ่าโอเคตอนนี้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคหลุมนี้ได้ลงก็สบายแล้ว ได้กล่องทองอีกอุ้ยจ้าบแมว แย่ไม่ได้โบนัสหมีเลยอดอดอด อ่าลงอีกครับลงอีกแล้วลงอีกแล้วลงหลุมอีกแล้ว เอาตามเมื่อกี้ได้ต้องหกหมื่นโอ้โห ตานี้แม่งเฟล แสดงว่าหลุมงั้นนะครับไม่ไม่ต้องลงครับผมไปลงหลุมด้านหลังนะครับ อ่านะครับผลสรุปได้อย่างนี้ครับไปลงหลุมด้านหลังก็จะได้สองหมื่นนะครับ แล้วก็มันจะกลายเป็นเงินหกหมื่นนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผม นี่ไงกูลงหลุมเลยแมว กูโดดผิด ตอนนี้ได้ ห้าหมื่น อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็เปิดนี้ด้วยเปิดนี้ด้วยเปิดนี้ด้วย เกียร์สิบดอก สวยเฮียอะไรเนี่ย อ่าครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ